นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ประวัติ หลวงปู่วัน อุตตโม วัดถ้ำอภัยดำรงธรรม อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร วันนี้วันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2565 เป็นวันคล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่วันอุตตโม รำลึก 42 ปี อาจาริยบูชาคุณ หลวงปู่วันอุตตโม ท่านเป็นผู้ที่โชคดีมากในการเข้ามาสู่พระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะก่อนจะออกบรรพชาเป็นสามเณร ก็มียายออกบวชเป็นชีอยู่ก่อนแล้ว ในสำนักปฏิบัติ เมื่อท่านออกบรรพชาก็ไปอยู่ในสำนักที่ยายบวชอยู่ และได้รับการอบรมในทางปฏิบัติ ตั้งแต่เริ่มแรกก่อนที่จะไปรับการศึกษานักธรรมและบาลี ในขณะที่เรียนนักธรรมและบาลีก็อยู่ในสำนักปฏิบัติ แต่เพิ่มการเรียนเข้ามาเท่านั้น เพื่ออนุวัตตามทางการคณะสงฆ์ เพราะฉะนั้นท่านจึงยึดมั่นในหลักปฏิบัติมาโดยตลอด และได้เข้าศึกษาอบรมจากครูบาอาจารย์ที่สำคัญสำคัญในสายปฏิบัติเช่น พระอาจารย์วังทิติสาโร พระอาจารย์เสากันตสีโล พระอาจารย์พรหมจิระปุญโญ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และพระอาจารย์องค์สำคัญอื่นอีกเป็นอันมาก พระอาจารย์วันจึงได้ยึดแนวทางในการปฏิบัติมาโดยตลอดของชีวิตพรหมจรรย์ พูดถึงอุปนิสัย ท่านเป็นผู้ที่พูดน้อย แต่พูดจริงทำจริง อ่อนน้อมต่อผู้ที่มีอายุพรรษามากกว่า เป็นผู้ที่หนักในคารวะ ชอบความเป็นระเบียบ ให้ความอนุเคราะห์แก่สหธรรมิกที่อ่อนกว่า การวางตัวของท่าน เสมอต้นเสมอปลาย จึงได้รับคำยกย่องสรรเสริญจากพระเถระผู้ใหญ่ และเป็นที่เคารพนับถือของผู้น้อย ผู้ที่ได้เคยร่วมอยู่สำนักหรือคบหาสมาคมกับท่าน ทุกคนคงทราบดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระอาจารย์วันเป็นผู้ที่ฝึกตนได้ดี เรียบร้อยงดงามในทุกอิริยาบถ ทั้งยืนเดินนั่งนอน มีผู้วิจารณ์ว่า ท่านพระอาจารย์วันเป็นผู้ที่พอดี ไม่ช้า ไม่เร็ว พอเหมาะเสมอในทุกโอกาส กล่าวถึงทางวาจา ไม่เคยได้ยินท่านใช้คำพูดที่เป็นผรุสวาจา เมื่อลูกศิษย์ทำผิดหรือล่วงเกินในบางกรณี ก็ไม่ใช้คำด่า แต่เป็นคำเทศให้สติ และผู้ที่ถูกเทศก็มีความกลัว จนบางคนถึงกับตัวสั่น ลักษณะของท่านอาจารย์วัน ลูกศิษย์ฝ่ายบรรพชิตก็ดี ญาติโยมที่อยู่ใกล้ชิดก็ดี ดูจะมีความเคารพนับถือ เกรงกลัวต่อท่านมากกว่าผู้ที่อยู่ห่าง ไม่ใช่กลัวถูกด่า แต่กลัวในลักษณะที่ยำเกรง เพราะความเคารพในตัวท่าน พระอาจารย์วันเป็นผู้ที่ทำตัวของท่านให้เป็นตัวอย่างที่ดี แก่ศิษย์ หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นผู้ที่ทำให้ดูมากกว่าบอกให้ทำ จึงเป็นที่เคารพรักของศิษย์ทั่วไป ประวัติย่อท่านพระอาจารย์วันอุตตโม ท่านถือกำเนิดเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2465 บิดาชื่อ แหลม ศรีลารักษ์ มารดาชื่อ จัน ศรีลารักษ์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน2 คนคือ 1. พระอาจารย์วันอุตตโม 2. นายผัน ศรีลารักษ์ มารดาของท่านได้เสียชีวิตเมื่อท่านเกิดมาได้ไม่นานนัก บิดาได้แต่งงานใหม่กับนางพิมพ์สารทอง มีบุตรด้วยกันจำนวน3 คน ตอนเป็นเด็ก บิดาเคยพูดว่า เมื่อเรียนจบชั้นมัธยมแล้วอยากให้เรียนต่อด้านกฎหมาย แต่วาสนาของท่านไม่ได้เป็นเช่นนั้น ตอนท่านอายุได้13 ปี บิดาป่วยหนัก และก่อนเสียชีวิตได้สั่งเสียว่า อยากให้ท่านบวชแทนพระคุณบ้าง ท่านเองก็จำคำของบิดา และได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ด้วยความที่ท่านเป็นลูกกำพร้าทำให้ท่านเป็นคนที่มีความคิดตั้งแต่เด็กๆ ก่อนบรรพชา ท่านได้ไปขอเงินกับปู่ท่าน ปู่ท่านได้ให้เงินจำนวน1 บาท และนำท่านไปฝากไว้กับยาย ซึ่งเป็นแม่ชี ท่านได้ไปบวชเป็นสามเณรที่วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร เรียนจบนักธรรมชั้นตรี ปีพุทธศักราช 2585 ท่านพระครูสิงห์ได้นำท่านไปอุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดสางโศก บ้านโนนยาง จังหวัดยโสธร เมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ ตรงกับขึ้น 13 ค่ำเดือน 3 โดยมีพระครูวิจิตรวิโสธนาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระมหาคล้ายเป็นพระกรรมวาจาจารย์ แต่โดยความคิดของท่านเอง ท่านอยากบวชพระตอนอายุ 25-26 ปี เพราะไม่อยากนั่งแถวหน้า ขณะที่อายุยังน้อย และรับภาระมาก เมื่ออุปสมบทแล้ว ได้ศึกษาเล่าเรียนจนจบนักธรรมชั้นเอก และอยากเรียนทางด้านบาลีบ้าง แต่ไม่มีครูสอน จึงคิดออกปฏิบัติธรรม ได้ไปถวายตัวเป็นศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต แห่งวัดหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ท่านเป็นนักปฏิบัติธรรมมาโดยตลอด แต่ไม่ค่อยสบายเมื่ออยู่พื้นที่ราบ จึงมีความคิดว่าน่าจะไปหาที่ปฏิบัติธรรมบนภูเขา จึงได้เดินทางมายังภูผาเหล็ก และอาศัยอยู่ในถ้ำพ่อคำพาได้ก่อตั้งวัดถ้ำพวง หรือวัดถ้ำอภัยดำรงธรรมบนภูผาเหล็กในเวลาต่อมา สมัยศึกษาทางปฏิบัติ ระหว่างเดือน 3 พระอาจารย์วันได้ไปบ้านม่วงไข่ คือบ้านที่ไปมอบตัวเป็นนาคครั้งแรก ท่านได้ไปชวนพระที่คุ้นเคยกันคือ พระบานิตสุรปัญโย ต่อมาเป็นพระครูญาณวิจิตร เมื่อออกไปเที่ยววิเวกเจริญสมณธรรม พระบาดิตก็มีความยินดีด้วยทุกประการ หลายวันต่อมา พระบานิตก็ได้มาหาพระอาจารย์วันที่วัดป่าคามวาสี แล้วออกเดินทางไปด้วยกันแต่เพียงสองรูป โดยไม่ยอมให้ใครติดตามไปด้วย เพราะความกลัวว่าจะทำให้เกิดความยุ่งยากในภายหลัง ดังนั้นจึงต้องเลือกผู้ที่มีอัธยาศัยเด็ดเดี่ยว อดทนต่อความทุกข์ยากลำบากต่างๆ ที่จะเกิดเฉพาะหน้าทุกสภาวะ เนื่องจากเป็นการไปโดยไม่มีกำหนดกลับ ทั้งยังไม่กำหนดสถานที่ไปอันแน่นอนด้วย ครั้งแรกออกเดินทางไปพักที่วัดโชติการาม บ้านปทุมวาปี วัดนี้อยู่ไม่ไกลจากวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม ที่พระอาจารย์วันสร้างขึ้นภายหลังมากนัก สมัยนั้นพระอาจารย์ศรีลาเทวมิตโต ซึ่งเคยอยู่ร่วมกันกับพระอาจารย์วันมาก่อน ได้ถามถึงที่ที่จะไป แต่ท่านก็บอกไม่ได้ พักที่วัดนั้นหนึ่งคืน รุ่งเช้าฉันเสร็จแล้วก็เดินทางออกไปที่พัก ที่วัดพระธาตุฝุ่น บ้านคำเจริญ พักอยู่ที่นั้นได้ 3-4 คืน จึงปรึกษาทางที่จะไปข้างหน้ากับพระบานิตที่มาด้วยกัน แต่ระหว่างนั้นสงครามอินโดจีนตามชายแดนยังไม่สงบดี จึงตัดสินใจเดินทางกลับมาพักที่วัดโชติการามอีกหนึ่งคืน แล้วออกเดินทางไปแวะพักที่ภูล้อมข้าว บ้านนาเชือกในวันต่อมาลุถึงวัดป่าบ้านหนองผือ หรือปัจจุบันเรียกว่าวัดป่าภูริทัตถิราวาส ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ที่วัดนี้ท่านพระอาจารย์หลุยจันทสาโรเป็นประธาน พระแสงและสามเณรบุญจันทร์พร้อมทั้งชาวบ้านกำลังทำสถานที่คอยรับท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต ซึ่งชาวบ้านบางส่วนกำลังไปรับท่านอยู่ และจะมาถึงในไม่กี่วันนี้ จึงนับเป็นโชคลาภอันยิ่งใหญ่ เพราะพระอาจารย์วันได้ตั้งปณิธานไว้ว่า จะพยายามถวายตัวเป็นอุปถากท่านเพื่อเป็นบุญนิธิแก่ตน ปณิธานนี้พระอาจารย์วันได้เคยปรารภกับเพื่อนพระภิกษุเป็นเวลาหลายปีล่วงมาแล้ว เมื่อพักช่วยทำงานอยู่ที่นั้นเป็นเวลา 3-4 คืน พระอาจารย์หลุยได้ปรารภกับพระอาจารย์วันว่าสำหรับท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นนั้น เมื่อท่านไปพักสถานที่ใด ถ้ามีพระมากท่านมักจะพักอยู่ไม่นาน ท่านพระอาจารย์หลุยจึงบอกให้พระอาจารย์วันและพระบานิตที่มาใหม่ออกไปพักเสียที่อื่น เรื่องนี้จึงเป็นความผิดหวังของพระอาจารย์วันและพระบานิตเป็นอย่างมาก รุ่งเช้า ฉันเสร็จพระอาจารย์วันกับพระบานิตจึงออกเดินทางไปพักที่บ้านนาใน เมื่อฉันจังหันเสร็จแล้วก็กลับไปช่วยงานท่านพระอาจารย์หลุยทุกๆวัน จนถึงวันที่ท่านพระอาจารย์มั่นมาถึง ครั้นท่านมาถึงแล้วก็ได้ไปฟังคำอบรมจากท่านเสมอ ต่อมาท่านพระอาจารย์มั่น ได้รับฟังจากคณะอุบาสกอุบาสิกาว่า ทางเจ้าคณะอำเภอพรรณานิคม เคยหวงห้าม ไม่ให้พระทางวัดป่าไปพักในวัดนั้น เรื่องนี้คล้ายๆกับว่าบุญได้ช่วยพระอาจารย์วันกับพระบานิต เพราะท่านพระอาจารย์มั่นได้จัดให้พระแสงและอุบาสกอีกคนหนึ่ง ชื่ออาจารย์เสนอ ไปรับเอาพระอาจารย์วันและพระบานิตเข้าไปอยู่ด้วย พระอาจารย์วันก็ได้ถือนิสัยอาศัยอยู่กับท่านเรื่อยมา ต่อมาพระบานิตเป็นห่วงเรื่องการสอบนักธรรม จึงได้กลับไปบ้านม่วงไข่ พระอาจารย์วันกับพระบานิต จึงจากกันตั้งแต่วันนั้น ในปีพุทธศักราช 2488 พระอาจารย์วัน ได้อยู่จำพรรษาร่วมกับพระอาจารย์มั่น ที่วัดภูริทัตตถิราวาสบ้านหนองผือ การอยู่ก็อยู่ด้วยกัน หวั่นวิตกในตนอยู่เสมอจนแทบหายใจไม่เต็มปอด เพราะความกลัวในท่านอาจารย์ใหญ่มีมากเหลือเกิน ไม่ทราบว่า ท่านจะขับไล่ให้ออกจากสำนักของท่านในวันไหน เบื้องต้น พระอาจารย์วัน ต้องอาศัยคำแนะนำจากพระคำไพ สุสิกขิโต ซึ่งเป็นผู้ติดตามอุปถากท่านพระอาจารย์มั่นมาแต่บ้านห้วยแคน และพระอาจารย์มนูในการทำข้อวัดอุปถากครูบาอาจารย์นั้น พระอาจารย์วัน ได้เคยฝึกมาบ้างแล้วตั้งแต่อยู่กับพระอาจารย์บังผู้เป็นอาจารย์ดั้งเดิม แต่ถึงกระนั้นก็ยังงงอยู่มาก เพราะการปฏิบัติพระอาจารย์ผู้ใหญ่กับการปฏิบัติพระอาจารย์ผู้น้อย ย่อมต่างกัน สำหรับพระอาจารย์ผู้ใหญ่ สิ่งที่จะพึงปฏิบัติต่อท่านมีมาก ต้องสังเกตไปศึกษาไป และอาศัยเพื่อนที่เคยอุปถากท่านมาก่อน ระหว่างก่อนเข้าพรรษา มีพระเณรเข้ามาหาท่านพระอาจารย์มั่นแทบทุกวัน เมื่อมารวมกันเข้ามากเข้า ท่านก็บอกให้ขยายออกไป เหตุการณ์เป็นอย่างนี้อยู่เสมอ วันหนึ่ง เหตุการณ์ที่หวั่นวิตกได้เกิดขึ้นแก่พระอาจารย์วันและพระภิกษุสามเณรอื่นๆ กล่าวคือ เมื่อท่านให้การอบรมแล้วท่านสั่งให้ขยายกันออกไป ไม่ควรอยู่รวมกันมากๆ เพราะไม่ได้ความวิเวก การบำเพ็ญเพียรก็ไม่สะดวก มาอยู่กันมากๆก็เหมือนกับหมู่แร้งหมู่กา ที่อึงคะนึงรุมกินซากสัตว์ พอรุ่งเช้า ฉันจังหันเสร็จแล้ว ท่านได้ถามพระอาจารย์หลุยว่า ใครบ้างจะออกไปวันนี้ พระอาจารย์หลุยก็รายงานให้ท่านทราบว่าองค์นั้นองค์นั้นจะออกไป โดยมีรายชื่อพระอาจารย์วันอยู่ด้วยองค์หนึ่ง ครั้งนี้ทำให้พระอาจารย์วันเกือบสิ้นท่าเหมือนกัน เพราะพระอาจารย์วันก็ยังไม่ได้ตกลงอะไรกับพระอาจารย์หลุย ระหว่างนั้น พระคำไพได้ถูกออกไปแล้ว ได้พระอาจารย์เนตรกันตสีโลมาทำหน้าที่อุปถากแทน ขณะนั้นพระอาจารย์มั่นกำลังไปห้องน้ำอยู่ พระอาจารย์วันจึงปรึกษากับพระอาจารย์เนตร ท่านให้ความเห็นว่า ควรกราบเรียนท่านอาจารย์ใหญ่ตามความประสงค์ของเรานั้นแหละดี เมื่อมีผู้ให้กำลังใจอย่างนี้ ถึงแม้ว่า พระอาจารย์วันจะมีความสะทกสะท้าน เกรงกลัวในท่านสักปานใดก็ตาม ก็ต้องกล้าเพราะความจำเป็น ดังนั้น เมื่อพระอาจารย์มั่นกลับออกมาจากห้องน้ำ นั่งลงบนอาสนะเรียบร้อยแล้ว พระอาจารย์วันจึงเข้าไปกราบเรียนให้ท่านทราบถึงความจริงใจทุกประการ ท่านพระอาจารย์มั่นนิ่งอยู่ครู่หนึ่งจึงคิด จึงพูดว่า ตามใจของคุณ เมื่อพระอาจารย์วันได้รับมัทุรสอย่างนี้แล้ว ก็บังเกิดความปิติยินดีเป็นล้นพ้น ท่านมีความปลื้มใจอย่างสุดซึ้ง ไม่ผิดอะไรกับได้ถอนดาบที่เสียบแทงอยู่ที่อกออกได้ฉันนั้น วันหนึ่ง เวลากลางคืน พระอาจารย์วันกับพระอาจารย์เนตร ได้เข้านวดถวายท่านพระอาจารย์มั่น การถวายการนวดได้ล่วงเลยเวลาไปจนถึงตี 3ท่านพระอาจารย์มั่นจึงเข้าห้อง ท่านจะทดลองน้ำใจของพระอาจารย์วันหรืออย่างไรไม่ทราบ แต่พระอาจารย์วันก็มีความยินดีต่อการอุปถาก อย่างไรก็ดี ในวันต่อมาก็เป็นการนวดธรรมดาคงแปลกไป แต่ดังกล่าวเพียงวันเดียวเท่านั้น ปีนั้น พระที่อยู่จำพรรษากับท่านพระอาจารย์มั่นที่วัดป่าบ้านหนองผือ มีพระอาจารย์หลุย พระอาจารย์มนู พระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโน พระอาจารย์อ่อนสา พระอาจารย์เนตรกันตสีโล พระอาจารย์วันอุตตโม สามเณรดวง และผ้าขาวเถิง ได้อธิษฐานพรรษา แล้วพระอาจารย์วันเกิดความมั่นใจขึ้นมาเป็นอันมาก บรรดาพระที่จำพรรษาด้วยกันในปีนั้น พระอาจารย์วันอุตตโมเป็นผู้มีอายุพรรษาน้อยกว่าเพื่อน ฉะนั้น พระอาจารย์วันจึงต้องทำหน้าที่อย่างหนักทุกประการคือ 1. ทำข้อวัดอุปถากพระอาจารย์มั่น เพื่อช่วยพระอาจารย์เนตรอีกแรงหนึ่ง 2. รักษาความสะอาดและจัดแจงศาลาโรงฉัน 3. ตักน้ำ 4. ดูแลน้ำร้อน 5. ควบคุมดูแลสิ่งของที่จะจัดถวายครูบาอาจารย์ 6. ต้อนรับแขกที่มาหาครูบาอาจารย์ ภาระทั้งหลายเหล่านี้ ถึงแม้ไม่ใช่เป็นภาระของพระอาจารย์วันแต่ผู้เดียว แต่พระอาจารย์วันก็เป็นผู้รับทำมากกว่าเพื่อน โดยเฉพาะเรื่องการอยู่ปฏิบัติอุปถากพระอาจารย์มั่นนั้น พระอาจารย์วันได้อาศัยท่านพระอาจารย์มนู พระอาจารย์มหาบัว และพระอาจารย์เนตร เป็นผู้แนะนำอยู่ตลอดเวลา จึงไม่บังเกิดความผิดพลาด ซึ่งต่อมาต่างก็ได้อาศัยซึ่งกันและกันในภายหลัง พระอาจารย์วันได้อยู่อุปถากพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตจนถึงวันมรณภาพ และได้ฌาปนกิจเสร็จ รวมเวลาที่ได้อยู่อุปถากจนถึงวันที่ท่านอาจารย์ใหญ่มรณภาพเป็นเวลา5 ปี นับได้ว่าอยู่อุปถากยาวนาน เพราะพระอาจารย์มั่นมักไม่ได้อยู่จำพรรษาในสถานที่ใดติดต่อกันนานนัก เพราะท่านเป็นนักปฏิบัติ จึงเปลี่ยนสถานที่บำเพ็ญไปเรื่อยๆ พุทธศักราช 2493 หลังจากทำฌาปนกิจพระอาจารย์ใหญ่เสร็จแล้ว ท่านได้กลับไปจำพรรษาที่วัดภูริทัตถิราวาสหรือวัดป่าบ้านหนองผืออีก เพื่อสนองพระคุณของครูบาอาจารย์ และฉลองศรัทธาของญาติโยมที่ได้สูญเสียร่มโพร่มไทรที่เขาเคารพบูชาอย่างสูงสุด เมื่อออกพรรษาแล้ว พระอาจารย์วันก็ได้แสวงหาที่วิเวกไปในที่ต่างๆ ตามปฏิปทาของพระธุดงค์ เพราะการเที่ยวธุดงค์หรือออกวิเวกในสมัยนั้น ยังไม่ลำบากนัก เนื่องจากบ้านเมืองยังมีความสงบ จะไปวิเวกในสถานที่ใด ภูเขาลูกไหนก็ยังไปได้ พอจวนจะเข้าพรรษา จึงแสวงหาที่จำพรรษาที่เห็นว่าเหมาะสมแก่การบำเพ็ญสมณธรรม เมื่อในวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2523 ท่านได้เดินทางโดยเครื่องบินจากจังหวัดอุดรธานี ไปกรุงเทพมหานคร และประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตก ได้มรณภาพพร้อมกับพระอาจารย์ชื่อดังอีกหลายรูป ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี นับเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของชาวพุทธ เมื่อวันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2524 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชทานเพลิงศพพระอาจารย์วันอุตตโม ที่วัดถ้ำพวง ก่อนมรณภาพ ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่ พระอุดมสังวรวิสุทธิเถระ รวมสิริอายุได้ 58 ปี พรรษา 38 หลวงปู่หลุยจันทสาโร เมตตาเล่าถึงบุพกรรมที่ทำให้ครูบาอาจารย์ทั้งห้ารูป ต้องเครื่องบินตกไว้ว่า ในอดีตชาติที่นานมาแล้ว ท่านทั้งห้า พระอาจารย์วันอุตตโม พระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐ พระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร พระอาจารย์บุญมาทิตะเปโม และพระอาจารย์สุพัฒน์สุขกาโร เกิดในสกุลชาวนาที่ยากจน ต้องขวนขวายหาเลี้ยงชีพไปวันๆ ทั้งห้าคนเป็นเพื่อนที่คุ้นเคยกันมา เมื่อยังเด็กได้จูงควายออกไปเลี้ยงพร้อมกัน ผูกควายกันแล้ว ก็พากันเล่นและออกหากบเขียดไปเป็นอาหารตามประสาความยากจน ทีนี้หนึ่งในห้าเกิดไปเห็นรังนกเข้า ก็ช่วยกันหาไม้เขี่ยรังนกให้ตกลงมา เพื่อหวังเอาไข่นกไปกิน แต่เมื่อรังนกตกลงมากลับกลายเป็นลูกนกสามตัว แล้วตายสิ้น ไม่ใช่ไข่นกดังที่เข้าใจ ด้วยวิบากกรรมอันนี้ส่งผลให้ท่านทั้งห้า ต้องตกจากที่สูงมามรณภาพ ในเครื่องบินลำนั้น มีคุณหญิงท่านหนึ่ง กลับจากไปปฏิบัติธรรมกับท่านพระอาจารย์จวนมาด้วย ท่านเลยมาสิ้นชีวิตพร้อมกัน ในอดีต ขณะที่เด็กชายทั้งห้ากำลังเขี่ยรังนกอยู่นั้น เด็กหญิงลูกชาวนาผู้เป็นน้องสาวของหนึ่งในห้าคน ก็มายืนเชียร์อยู่ข้างๆ จะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว โดยเธอไม่ได้ลงมือทำ เด็กหญิงในภพนั้นคือคุณหญิงในภพนี้ ก็เพียงมีจิตคิดยินดีในการประกอบอกุศลกรรมของผู้อื่น วิบากนั้นยังส่งผลมาให้เกิดในภพชาติเดียวกัน บันดาลให้ไปตกเครื่องบินพร้อมกัน ถึงตรงนี้หลวงปู่หลุยก็สั่งว่า อย่าไปยินดีในการทำชั่วของคนอื่น เพราะเราจะมีส่วนในบาปนั้นด้วย แต่ให้ยินดีในการประกอบคุณงามความดีของตนและของคนอื่น เพราะจะได้แต่บุญโดยฝ่ายเดียว นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา